สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ประนอมขอเป็นสะพานบุญ เพื่อที่จะบอกบุญเพื่อนๆ นะคะ เนื่องด้วยทางวัดเดือนเพ็ญได้จัดงานผ้าป่าสามัคคี เพื่อรวบรวมปัจจัยสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ จัดงานวันที่ 16 ถึง 17 สิงหาคมค่ะ ก็ในงานก็จะมีวันที่ 16 นะคะ จะมีลิเกคณะศรรามน้ำเพชรนะคะ มาแสดง แล้วก็วันที่ 17 ก็จะมีหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ หมอลำคณะปฐมบันเทิงศิลป์ แล้ววันที่ 18 ก็จะมีการทอดผ้าป่าค่ะ ในเวลาบ่ายโมงนะคะ ก็ตรงส่วนนี้นี่จะเป็นภาพภายในของสถานปฏิบัติธรรมอะนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังก่อสร้างยังไม่เสร็จนะคะ ก็จะเหลือภายใน ภายนอกก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่อะนะคะ ตรงนี้จะเป็นฐานที่จะใช้ประดิษฐานพระพุทธรูปพระประธานในศาลานั่นนะคะ ก็ยังขาดทุนทรัพย์อีกมากพอสมควร ทางวัดก็ตั้งใจที่จะให้ได้ทุนทรัพย์ให้ครบ ที่จะพอสร้างให้สำเร็จเสร็จสิ้นในงานผ้าป่าครั้งนี้นะคะ ประนอมก็ขอเชิญเพื่อนๆ มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ แล้วแต่กำลังศรัทธาค่ะ มีน้อยทำน้อย มีมากทำมาก เราทำด้วยความเต็มใจ เราจะได้บุญมากๆ ค่ะ แล้วบุญนี้ก็จะเป็นบุญที่ยั่งยืนนะคะ ทุกครั้งที่มีผู้คนเข้ามาปฏิบัติธรรมที่สถานธรรมแห่งนี้ เราก็จะได้รับบุญทุกๆ ครั้งที่มีผู้คนมาใช้สถานที่ค่ะ ตรงส่วนนี้นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่พระอาจารย์ท่านเตรียมที่ไว้สำหรับจัดงานการแสดงลิเกกับคณะหมอลำอะนะคะ ท่านก็ปรับพื้นที่เอาไว้สำหรับตั้งเวที สำหรับจัดงานน่ะนะคะ ก็เพื่อนๆ ท่านใดมีความประสงค์อยากจะร่วมทำบุญก็เชิญได้นะคะ เดี๋ยวประนอมจะมีเบอร์โทรกับหมายเลขบัญชีของทางวัดไว้ให้ตรงท้ายคลิปนะคะ ตรงส่วนนี้นี่จะเป็นการสร้างห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็คือจะยังสร้างไม่เสร็จ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำของผู้ที่มาปฏิบัติธรรมได้ใช้กันน่ะนะคะ ก็ป้านอมก็อยากให้เพื่อนๆทำบุญกันนะคะ ถ้ามีน้อยเราก็ทำน้อยค่ะ ไม่เป็นไร ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นห้องครัวนะคะ จะทำอาหารเลี้ยงผู้ที่มาปฏิบัติธรรมตรงส่วนนี้นะคะ ก็ยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นนะคะ ท่านพระอาจารย์ก็ตั้งใจไว้นะคะ ว่าจะให้งบประมาณครบในครั้งนี้นะคะ ก็อยากจะขอเชิญเพื่อนๆ คนละเล็กคนละน้อยนะคะ ร่วมกันทำบุญ นี่นะคะ นี่จะเป็นเบอร์โทรและหมายเลขบัญชีของพระอาจารย์ โทรไปสอบถามที่ทางวัดก่อนได้นะคะ เบอร์โทรโทรไปสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆล่วงหน้า อย่าลืมทำบุญด้วยกันนะคะ สาธุบุญมาด้วยค่ะ